สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อทุกจังหวัดทุกภาค วันนี้นะคะ นี่ก็จะมามากินกระท้อนนำกันเด้อจ้าพี่น้องนะคะ การแนะนำตัวนะนี่ก็เป็นคนชื่อว่านิตยากรโสภาค่ะ เป็นคนขอนแก่นเด้อพี่น้องเป็นลูก บ้านข่อยอยู่ขอนแก่นอยู่เมืองพลอำเภอแวงน้อยจ้ะนะคะ ชีวิตข่อยนี่ค่ะ เกิดมานี่ก็ เป็นคนทำนารับจ้างพ่อแม่ก็รับจ้างค้าขายไปหานู่นหานี่มาขายตั้งแต่น้อยๆเราก็เลยเป็นคนที่ซึมซับในเรื่อง มักค้าขายของพี่น้องนะคะ เป็นคนที่ชอบค้าขายค่ะนะคะ บอกว่าคือขายอย่างก็คือ ที่พยายามขายได้ทุกอย่างนะคะด้วยความที่ว่าใจเฮาฮักในเรื่องนี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรจังซี่นะจ๊ะอ่า หมู่เขาอาจสิไปแล่นเล่นก็แล่นเล่นคือกันแหละแต่ว่าในช่วงปิดเทอมอิหยังนี่แม่พาไปรับจ้างก็ไปนำนำนำแม่น่ะจ้ะบ่เคยอยู่ซื่อๆจักเที่ยนะคะก็มีตอนเด็กน้อยได้แล่นเล่นได้หยังกับเขาบ่นะคะเนี่ยพี่น้องมาเด้อบอกกับกระท้อนได้แล่นเล่นนำเขาอยู่พี่น้องนะคะ เปรี้ยว อย่าว่า บ่มีน้ำตาลใส่เปรี้ยวมากเลยลูกกระท้อน เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่เด้อพี่น้องมาเด้อ
เลยฮะ
อืม
มันก็ไม่ดีเท่าผ้าห่มของผมหรอก
ด้วยความที่ว่า
แต่มันก็นุ่มดีเหมือนกัน
ตั้งแต่น้อย <coughs> เขาไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะพี่น้อง
แต่แค่คืน
แสดงละครกันสามคนเนาะ <laughs> กับเอื้อยนะรู้จักกันโอ้ใครจังเฮ็ดได้เนาะตอนน้อยๆพระเจ้าเคยเป็นบ่ ปีนี้ตอนนี้อายุสามสิบสี่ปีแล้ว ไม่คิดว่าจะมีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของ ย้อนว่า เฮาขายของออนไลน์บ่เฮาอยากเฮ็ดให้การตลาดเฮาอยากให้เจ้าของนี่ไปทุกช่องทางให้คนรู้จักแล้วเฮ็ดให้เฮาขายดีเนาะพี่น้องอืม ก็เลยไปเรียนรู้กับวิธีการเฮ็ดช่อง YouTube
ที่แห่งหนึ่ง ไม่ไกลนัก
ก็เฮ็ดมาโดนล่ะ แต่ว่า
ของฮอปปี้นี่ฮะ
ใช่แล้วบิง เรื่องของฮอบบี้
และผ้าห่ม
เขาก็บ่ได้ เฮ็ดซุมื้อ ทางคนมาเฮ็ดอาทิตย์นึงยังประสบความสำเร็จได้เลย แต่ว่าให้เฮ็ด ให้เฮ็ดตลอดบ่หยุดบ่ให้หยุดเนาะถึงจะประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube เนาะ
ฉันจะได้ วิ่งไปกับฮอปปี้แต่แล้วผ้าห่ม
อืม
จุ่มในน้ำชักโครก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้อง
มันเลย
ค่ะ
เขาก็เลยต้องเอาผ้าห่มของฉัน
ที่ไปที่กดติดตามให้นี่
ฉันก็เฉยไปเลยแล้วฮอปปี้ก็
นี่ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์
ให้ฉันถึงเราจะไม่มีผ้าห่มของเรา เราสามารถหาผ้าอย่างอื่นห่มแทน
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่า
มากๆเลย
นุ่มแบบสุดๆเลยล่ะ
อยากมีเงินเก็บหลายๆอยากมีเงินให้แม่อยากมีเงินเลี้ยงลูกอยากมีอิสรภาพนะคะ ย้อนเพราะว่าเราไปศึกษาแล้วว่า คนทำช่อง YouTube ถ้ามีคนติดตามมีคนดูเรายอดวิวหกหมื่นขึ้นเป็นแสนเป็นล้านคนนี่นะคะก็สิเฮ็ดให้มีรายได้ จากการเล่นเล่น YouTube ช่อง YouTube เนาะพี่น้อง อ่ะ
น้องบีมอ่ะ
บางคนที่เพิ่นมีคนติดตามไว้น่ะ ไปซ่องอยู่บางค่อยว่า เพิ่นเพิ่นยิงแอดเอา
ไม่ไกลมากนะ
มื้อละห้าร้อย
วันนี้อยากจะเล่นจ๊ะเอ๋
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แต่สำหรับเราอะ
จะไปไหน เรือมา
ยังไม่มีใครรู้จัก
เมื่อไหร่โคโค่กับชาลีจะมาถึง
เขาก็แชร์มาใน Facebook นี่แหละก็สิมีคนกด
จะมาแล้ว
ให้เฮาอยู่หั่นล่ะ
อ้า มากันแล้ว
เอิ้นว่าสร้างตัวตนพี่น้อง
ผมอยากจะจ๊ะเอ๋โคโค่กับชาลีให้พวกเขาตกใจ
เอางั้นก็ได้
อืม
ฉันจะไม่บอกว่าเธอซ่อนตรงไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีโคโค่สวัสดีชาลี
ชาลีหลับอยู่ค่ะอย่าเสียงดังนะคะครับเออครับครับทำไมบิงถึงต้องไปซ่อนอยู่หลังโซฟาล่ะคะ
อืม มามาอัดคลิปอย่างเดียว เปรี้ยวเอ้ย
เธอทำอะไรอยู่นะ จ๊ะเอ๋
เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่
ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นเพราะว่าฉันเห็นหูของเธอยื่นออกมา
ก็มีประสบการณ์ในด้านขายของออนไลน์ อืม
ฉันจะจ๊ะเอ๋เธออย่างนี้นะได้แต่ถ้าจะจ๊ะเอ๋ให้ฉันตกใจนะเธอต้องทำให้ฉันน่ารู้สึกตัว
เราก็มีความเชื่อว่าจักมื้อหนึ่งเราสิประสบความสำเร็จแต่ว่า ตามหลักกฎแรงดูดจักรวาลให้เพิ่นให้รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วให้เราลงลุกมาเฮ็ดเลยทางสั้นเอิ้นหยังอย่ารอพร้อมเอิ้นว่า
เองฉันยังเห็นเธออยู่เลย
อย่ารอพร้อม รอให้พร้อมมันคงสิบ่ได้เฮ็ด
นี่ฉันยังมองเห็นหูตั้งหน้าของเธออยู่เลยนะ
อย่าคิดแบบนี้พี่น้องคันรอพร้อมก็คงบ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเราเอาแบบว่าวันนี้เรามาสวมกันเป็นเรียกว่าเราพร้อมแล้วเรามีแล้วเรามีทุกอย่างแล้วเราก็ลงมือเฮ็ดเลย แล้วก็
เธออยากจะให้ฉันช่วยสอนวิธี
ถึงเวลามันสิได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้เองจ้ะเขาเจ้าสอนว่าจั่งซั้นแล้วก็ให้มีความสุข
ต้องทำได้
นะคะกับสิ่งที่เฮ็ดพี่นิดนะคะขายของออนไลน์สิบอกให้ฟัง ไลฟ์สดมีคนเบิ่งบ่ผู้หายด้วยซ้ำณณอดีตที่ผ่านมา
และของเธออยู่นั่น
บ่มีผู้ใดเบิ่งค่ะขายได้สั่งมาเท่าใดก็ขายเบิด
ฉัน ซ่อนอยู่ที่ไหน
สต็อกหลายพร้อม
โอ
เป็นหยังคือขายเบิด
้ โอ้
ผู้ใดสิเชื่อพี่หรือบ่เชื่อก็ช่างวินเก็บขึ้นดีเนี่ยเสียดายลูกน้องเอามาเททิ้งเฉยๆอะ ไล่ ขายไล่อยู่หลังนะซุมื้อซุมื้อจนขายได้ขายดีพี่น้อง บ่เชื่อถามผัวข้อยเบิ่งนะคะเฮ็ดจนขายดีจนมีเงินจนจนผัวถามว่าอั่น แต่ก่อนคือขายของดีซุมื้อนี้คือเป็นบ่คือแต่ก่อนหั้นน่ะเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องถ้าวันนี้เราไปยึดติดกับอดีตอะปัจจุบันเราสิเฮ็ดบ่ได้เลยเดะ เนี่ยให้เรารู้สึกแบบเนี้ยในการที่เราลุกขึ้นมาทำทุกวันเนี่ยให้รู้สึกเราบอกกับตัวเองเลยว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว เราทำได้ทำแล้ว เราขายได้ตามเป้าเราแล้ว แล้วในที่สุดทำทุกวันทุกวันมันก็สิได้ตามที่เราต้องการค่ะนะคะอีหลีมันอีหลีค่ะคือเพิ่นว่าแต่ก่อนพี่นี่เหมือนกันพี่คิดแบบนี้พี่ทำทุกวันบางวันอ่ะออเดอร์ไม่มีด้วยซ้ำแต่พี่คิดว่า เนี่ยวันนี้พี่จะพี่ขายได้แล้วพี่ขายได้เยอะตามเป้าหมายพี่แล้วแล้วพี่ก็ลงมือทำลงมือทำมันทุกวัน ในที่สุดเราก็ขายได้ตามเป้าหมายที่เราเขียนไว้จริงๆอ่ะนะ อืมนี่แหละเคล็ดลับการขายของออนไลน์ให้ปังคือการที่เรารู้สึกว่าเราขายได้แล้ว นะขายดีแล้วนะคะบวกกับวันนี้จะมาให้เคล็ดลับคาถาเรียกเงิน
ฉันจะลองจะเอ๋
แต่ก่อนเราก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่พูดเหมือนกับทุกคนเลยค่ะนะ พูดบ่อยพูดซ้ำด้วยหนึ่งค่ะเงินเงินไม่มีเงินหมุนเงินหายาก เงินหาไม่ได้มีแต่ใช้จ่าย เขาบอกว่าให้เปลี่ยนภาษาทางการเงินทันทีถ้าคุณยังพูดคำนี้ อ่ะการเงินจะไม่มีวันรุ่ง
อ๋อ อ้านั่นหาย
คนรวยๆบางคนเขาไม่มาบอกเราเด้อ่ะเขารู้อ่ะเขารู้ความลับอ่ะนะคะแต่มี
จะหายไปไหนได้นะ
นี่แหละ ลูกศิษย์ลูกหาแม่ครูสุตาแล้วก็แม่ครูสุตาแม่ครูลุงอาจารย์บัณฑิตหรือคนคือพี่นิดสอหาแต่คนสำเร็จเราก็เลยได้เจอแต่คนดีๆที่เขามาสอนเราเราก็ไปเรียนรู้มา เอาความรู้ฟรีอ่ะ
มาจ้าเอ๋
เราเรียนไว้ดีกว่าไม่เรียน
ใจมาก
นะคะเมื่อเราอยากประสบความสำเร็จเนาะ
ที่สุด
เขาให้เปลี่ยนแผนผังการเงินหมดเลยค่ะนะทุกเช้าพี่นิดจะไปดูกฎแรงดูดเกี่ยวกับเรื่องเงินทุกวัน
มีใครเห็นไหมว่า
นะคะ ก่อนนอนพี่ก็จะดูรูปเงินนะคะ เพื่อ
ชาลีกำลังจะตื่น
เปลี่ยนแผนผังการเงินของตัวเองนะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะให้ใช้คำนี้ค่ะขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินหลั่งไหลมาหาฉันตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่เราหาเงินมาได้บอกตัวเองว่าฉันมีเงินเก็บ แล้วเราก็เก็บเงินค่ะนะต่อให้อดีตมันเป็นยังไงก็ช่างไม่ต้องไปสนใจมันแต่ปัจจุบันน่ะ เราต้องหาทางค่ะเปลี่ยนแผนผังการเงินเราใหม่ให้ได้ค่ะนะคะ
เฮปปี้
ครับมันเผ็ดแล้วนี่มาใกล้
เฮปปี้
baby baby เออ baby ลูก <laughs> อ่ะ
พี่กระต่าย
ฉันหาเงินเก่งฉันเก็บเงินเก่ง ฉันหาเงินง่าย ไม่ว่าฉันจะขายอะไรก็มีคนรักมีคนสนับสนุนขายยังก็ขายได้ต่อให้ต่อให้มันแพงแค่ไหนหรือมันถูกหรือยังไงลูกค้าก็ซื้อเหมือนพี่นิดขายกระเป๋าดักทรัพย์อ่ะ
ชาลีถึงไม่ชอบ
พี่โปรแกรมตัวเองแบบเนี้ยเหมือนที่ครูสอนฉันมีสมองเงินล้าน
บางทีมันอาจจะน่า
ฉันมีสมองอัจฉริยะฉันขายอะไรก็ขายได้ฉันขายอะไรก็ขายดี โพสต์ปั้งขายได้เลย นะ คุณลองสังเกตดูทำไมคนเป็นเซลล์ขายขายรถขายรถราคาหลายล้านเป็นอย่างเขาคือขายได้เอาจะคิดเบื้องเอา ถ้าเขา เขาต้องโดน train ค่ะเขาต้องทางแบรนด์ทางบริษัทต้องสอนเขาในเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนพี่เชื่อว่าอย่างนั้น เหมือนกันสร้างคอนโดอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ลงทุนเองเลยสักบาทค่ะ จักรวาลเป็นคนจ่ายให้คือลูกค้าเป็นคนมาลงทุนจอง จองคอนโดล่วงหน้า เหมือนกันขายของออนไลน์เขาก็ทำกันแบบนี้ค่ะนะคะพี่น้อง เมื่อวันนี้ ทุนเราน้อยไม่เกี่ยวไม่สำคัญมีแค่ใจเราลงมือทำ อ่ะวันนี้ลูกค้าสนใจสินค้าเราให้ความรู้ไปเรื่อยๆมีคนมารักมาติดตามเราเนี่ย ในที่สุดเราค่อยขายของแล้วก็โปรโมทไปเลยว่าวันนี้หนูจะเปิดแบรนด์ทำอันนี้นะคะมีลูกค้าคนไหนมีเพื่อนคนไหนสนใจก็สั่งซื้อได้ pre-order ล่วงหน้าได้เลยค่ะอะไรแบบนี้เขาก็บอกเพื่อนแบบนี้นะคะ เราใช้ความจริงใจนะคะสมมติว่ามีคนมาติดตามเรามากขึ้นมากขึ้นอ่ะ เราให้ความรู้เข้าไปเรื่อยๆอยู่ดีค่ะเหมือนใน TikTok มีรุ่นพี่นะเขาให้ความรู้ไปเรื่อยๆเป็นเป็นระดับเจ้าของแบรนด์นะ เอาไปเอามา อยู่ดีมีคนเขามาถามเองอ่ะ เราให้ความรู้เราอยู่ทุกวันทุกวันเราทำต่อเนื่องเขามาถามว่าพี่ขายอะไรคะพี่เห็นไหม การเราทำสม่ำเสมออยู่ดีก็มีคนมาถามเราเองว่าเราขายอะไรอ่ะ แต่ก่อนพี่ไม่เข้าใจที่ครูบอกว่าให้เยอะๆให้ความรู้ไปเยอะๆพี่งงค่ะนะคะให้ความรู้อะไรวะเกี่ยวกับสินค้าเราก็เข้าใจอยู่ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าแต่นี่คือให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลก็จริงอะให้ความรู้เพราะว่าเราใช้กระเป๋าดอกซับใช่ไหมเราก็ต้องบอกเคล็ดลับในการใช้กระเป๋าดอกซับยังไงให้เฮงบวกกับการว่าถ้าวันนี้เขาจะ มาซื้อกระเป๋าดอกซับแล้วต้องทำยังไงถึงให้เฮงแล้วก็ สมมุติว่าเขาซื้อกระเป๋าดอกซับแล้วเขาอยากมีรายได้เนี่ยเขาอยากจะมาขายกับเราเนี่ยเขาต้องทำยังไงเราก็ต้องบอกเขาค่ะ อืม พี่ก็ยังขายอยู่นะคะกระเป๋าที่แรกพี่ว่าจะไม่ขาย แต่คือด้วยความที่เราใช้แล้วเฮงอ่ะทุกคนพี่ก็ยังใช้ความรู้ที่ครูสอนมามาแบ่งปันทุกคนอยู่ตลอดแต่ถ้าลูกค้าจะซื้อก็ขายค่ะนะคะแต่นี้ให้ความรู้ก่อน นะคะเราต้องเปลี่ยนแผนผังเรื่องการเงินค่ะขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะตั้งแต่อดีต ที่เราเคยฝากจักรวาลไว้นะคะให้ มันไหลกลับคืนมาหาเราให้เรามีทรัพย์สมบัติมหาศาลทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จเหนือมนุษย์นะคะ จริงๆจะเอาหนังสือมาอ่านให้ทุกคนฟังเนี่ยมันคลิปมันยาวแล้วนะคะ
ข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
อืม คาถานะคะเป็นการวิธีการอธิษฐานจิต
แย่งกินด้วย
เดี๋ยวให้จบคลิปนี้ก่อนแล้วกัน ก็หวังว่านะคะความรู้นี้นะคะ คือคีย์แพงมากนะคะเป็นเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์มันทำให้เออนะคะให้เรามีอยู่มีกินดีเหลือเฟือ ยังอยากบอกแฟนเลยว่าอดทนเอาสักนิดนึงนะแม่จะพยายามทำให้ดีที่สุดถ้าวันนี้เรายังพูดลบคิดลบทั้งครอบครัว ชีวิตเออแฟนเขาจะพูดยังไงก็เรื่องของเขาแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยบอกกับตัวเองว่าไม่เอาใครจะพูดลบเรื่องเกี่ยวเรื่องเงินก็ช่างเขา ฉันกำลังใช้กฎแรงดึงดูดนะจะดึงดูดเงินมาให้เยอะให้ได้จะทำธุรกิจให้รุ่งเรืองให้ได้จะมียอดขายหลักแสนหลักล้านให้ได้บอกกับตัวเองแบบนี้หรือวันนี้คุณตั้งเป้าหมื่นคุณก็ได้หลักหมื่น คุณลองคิดมองมองความเป็นจริงนะ น้องๆทุกคน
นดิอีกคนเดียวด้วย
อดีตที่พี่นิดอ่ะ เคยคิดแล้วทำได้ อยากจะให้ทุกคนเอาไปใช้
เข้าห้องได้แล้ว
มาใช้ในปัจจุบัน อย่าคิดว่าเราขายได้แค่
จะพูดเยอะแยะอะไรกันนะกันหนา
ร้อยก้อนพันก้อน ให้เราคิดว่าเราจะขายได้เป็นแสนก้อนเป็นล้านก้อนเหมือนเจ้าของแบรนด์นะคะ
โอ้ถ้าเรามีตังค์ซื้อไอติมพรุ่งนี้ คุณจะเข้าใจพูดอ้วนมากมายจน
นะคะ เอาแบบให้ชีวิตครอบครัวเราดีไปเลยแบบนี้ค่ะนะคะ พี่นิดก็ไม่ได้เก่งกว่าใครแต่ความคิดพี่น่ะ เวลาขายของนะคะ
ไอติมเพื่อนนี้เราต้องกินให้หมดไม่งั้นเสียดายของ
พี่จะคิดว่า ฉันจะขายให้ได้ เท่า เจ้าของแบรนด์
เฮ้ยอ้วนครูเขาไม่ได้สงสารนายเลยกินไอติมจะหมดถ้วยแล้วเนี่ย
เพราะว่าฉันเคยขายได้มาแล้ว
ไม่เป็นไรนะเด็กชายตินครูจะรู้คุณค่าของไอติมแล้วจะกินให้มันหมดถ้วย
เหมือนแต่ก่อนพี่ตอนเริ่มต้นการเป็นเจ้าของตัวแทนย่อยเหมือนขายแอปเปิลอ่ะ ขายได้น้อยๆ แต่พอเรียนรู้ไปมาหุ้ยคิดใหญ่
ไม่เลี้ยงเลย
ต่อไปฉันจะได้เยอะๆ อย่างคนนั้นอย่างคนนั้นน่ะ เอาไปเอามาได้จริงๆค่ะ
อยากจะเลี้ยงอยู่หรอกแต่ต้องเข้าใจครูนะเงินเดือนน้อย
นะ ถ้าวันนี้ คือแบบเจออะไรก็ช่างอ่ะ ช่างแม่งช่างมันบ้าง ฉันจะทำฉันจะทำ
สวัสดีค่ะครูไม่ดี
สมมติว่าเหมือนพี่นี่แหละเจอไหมแฟนว่า
เมื่อกี้ครูกินแกงส้มแล้วมันเผ็ดไม่ไม่ใช่ครูเสียใจที่ไม่มีตังค์ซื้อไอติมให้เด็ก
ว่าเหมือนกันค่ะเขาเขาพูดเหยียดหยามดูถูกเราด้วยซ้ำ นะคะ แต่เราก็ไม่สนใจช่างเขานะคะแต่ความฝันฉันใหญ่
หนูก็เสียใจเหมือนกันค่ะตั้งแต่หนูอยู่แก๊งสไปซี่เนี่ย
ฉันจะทำเพื่อลูก
อยากจนอยากจน
จะทำให้ได้
ครูเข้าใจอยู่
ลุกขึ้นมาทำทุกวัน
มันก็ใจอ่ะ
ตกโฟเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ
ถ้าตกโฟหรือคิดลบกลับไปเคลียร์ตัวเองใหม่ทำใหม่สิวะ
ก็สงสารหนู ไปไปเข้าห้องเรียน
ในเมื่อวันนี้ความฝันกูยังไม่เป็นจริง
หน้าร้อนต้องหาอะไรเย็นๆกินนะคะจะได้สดชื่น
train ตัวเอง บอกกับตัวเองเนาะ train ตัวเองให้ เป็นเพชรให้ได้
โอ้โห
แล้วฉันก็จะเจอแต่เพชรด้วย
สดชื่น วันนี้เราจะมาวาดภาพระบายสีไอติมที่ชอบกินกันนะคะ
ตัวแทนที่เข้ามาหาฉันต้องมีใจที่ strong สวยรวย strong นะคะ
กระดาษอยู่ตรงหน้าทุกคนเริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ
ห้าคนแรกเนี่ย ต้องเป็น คือถ้าสมมติว่าคุณเป็นมีเจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
เออพิมพ์วาดภาพอะไรไม่จริงนี่
dealer ฉันห้าคนเนี้ย ต้องกล้าไลฟ์สด
เออรู้แล้วหมายถึงว่าวาดรูปอะไร
ต้องกล้าไลฟ์สดต่อให้มันสวยไม่สวยไม่ไม่แคร์
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวลอกกัน
คนเราฝึกฝนก็ได้
ไม่ต้องถามคุกกี้นะช้าเหมือนเดิม
เหมือนพี่นี่เข้ามาขายของออนไลน์ใหม่ๆ
ลิซ่าไม่ถามเลยหรอกว่าวาดรูปอะไร
ไม่ไม่จำเป็นเลยว่าจะสวยหรือไม่สวย
ไม่อะ
วันนี้คุณกล้ากล้าโพสต์ คุณ train ตัวแทนให้ขายดีขายปังได้ไหม
วาดรูปปลาเฮ้ยเกี่ยวอะไรกัน
เหมือนคุณให้กำลังใจเขาได้ไหม
ก็วาดปลาจริงๆอ่ะเออรู้แล้วไง
ถ้าวันนี้เราให้กำลังใจ ตัวแทนได้
ส่วนของเราไอติมโคนกับไอติมแท่ง
เราก็มาอยู่ทีมเดียวกันได้
ของเจ๊เอลโรก็ไอติมโคนแต่ขอให้ดูตอนจบนะมันไม่เหมือนเรา
หรือน้องเนี่ยไม่หนูไม่กล้าอัดคลิปค่ะ พี่
นี่โลเห็นของเราว่าหนาว
หรือว่าแม่ๆทุกคนที่อยากจะทำนะคะ หรือพี่ป้าน้าอาที่อยากจะทำ
คุกกี้ว่าไอติมวาฟเฟิลเขาตามมาด้วยไอศครีม
ถ้าพี่อ่ะ
ยังเห็นภาพไม่ชัดเลย
อัดคลิปไม่เป็นไลฟ์สดไม่เป็น
ต้องดูตอนจบ
โอ้เสียดายของกิน
ก็ไม่ยอมเหมือนกันต้องวาดภาพโชว์เด็กแกง
แป๊บนึง
ไอศครีมสายรุ้ง
ไม่เป็นไรค่ะนะคะ
เจเอลโรไอติมสองแบบเลือกลงสีลงมา
ทุกคนค่ะสามารถฝึกฝนได้
คุณดูของผมบ้างว่าสวยงามขนาดไหน
ลองลองเรียนรู้ก่อน ยี่สิบเอ็ดวันนะคะแล้วก็
ไม่ต้องมาถ่ายบ่อยยังไม่ถึงไหนเลย
ฝึกอัดคลิป
ใช่ ไกลนักว่าลูก
ทุกวันทุกวัน ถ้าเรา
เฮ้ยเฮ้ยให้ดูก็ให้ดูอย่าลอกกัน
ผ่านยี่สิบเอ็ดวันไปได้
อยากลอกตาย
คุณทำออนไลน์ได้ทั้งชีวิต มีรายได้เข้ารัวๆ
ใจดีให้ดูก่อนก็ได้ นั่นแหละตีถึงกระทงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าลบหล นี่
ลูกค้ามีเยอะแยะ คนเป็นหกล้านกว่าคนนี่ในประเทศไทยนะ ไม่รวมต่างประเทศอีก
เจ๊แหว
คือ
เจ๊แปะวันนี้เองช่างทะเลาะด้วยนะ
แม่ค้าออนไลน์เยอะก็จริง แต่คนที่จะทำจริงให้ชีวิตตัวเองดีนั่น
นี่แกแล้วเหรอ เฮ้ยดีใจด้วยนะที่ไม่ทะเลาะกันแล้วอ่ะเจ๊แปะบ้า
มีบ่หลายจ้ะนะคะ ถ้าใครที่คิดว่ากำลังจะเข้าคิดอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์ค่ะนะคะ
เจ๊
ทำเลยค่ะนะคะ
นี่คนครูอยากให้หันมามองทางนี้
สร้างตัวตนเลย รีบทำค่ะนะคะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
เงินได้ห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยสามร้อยรวมรวมกันอาจจะได้แสนอาจจะได้ล้านใครจะไปรู้นะคะ
น้องสาวดูของพี่
คิดคิดใหญ่เข้าไว้ คิดดีคิดถูกแล้วก็คิดใหญ่เข้าไว้ค่ะนะคะ
ดูของ อ้วนถึงไหนแล้ว
อันไหนที่มันไม่ดี
ดูของข้าสิ
เราก็ตัดทิ้งจากชีวิตเราไป
เมื่อกี้ถามว่าอะไร
บอกตรงๆเลยนะขนาดแฟนเขาบอกว่าพี่อะ
ถึงไหน อ๋อเพชรบุรีใกล้ถึงประจวบแล้ว
อยากมี อยากไป มีอะไรนะ
จะไปหัวหิน
เป็นเมียน้อยใคร
ใช่
เป็นทำไมเมียน้อยใครไม่เป็นค่ะ
ข้าหมายถึงระบายถึงไหนแล้ว
ไม่ไม่ต้องการด้วยค่ะผู้ชาย ถ้าจะมีผัวทั้งหรือผัวใหม่หรืออะไรเงี้ยนะคะไม่มีค่ะ
จะไปทะเล ไปอ่ะจะติดเครื่องบินไปไม่ได้
วินนมหน้านั้นทับนมเห็นไหม
แล้ว
ไม่ต้องเอาอะไรลงมาแล้ว
เรื่องต่อไปต้องถ่ายเที่ยวคลิปแล้ว
ไม่เอาค่ะฮะ ปวดหัวพี่น้อง
ว่า
ให้คอยโสดดีกว่านะคะ
เอ็งเป็นอะไรกับเขาบ้างวะ ข้ากำลังหากิมมิคให้กับตัวเอง
คือ ทะเลาะกันมานะคะ คนเนาะ พูดว่าเราสารพัด นะคะ พี่เจอมาแล้วค่ะนะคะคุณคุณอย่าคิดว่า
เอ็งตะโกนทำไมอ่ะ
การที่เราอ่ะมีแฟนคนปัจจุบันเนี่ย
ก็รู้แต่ข้าจดจำ
เออ บางทีเขาอาจจะดี
กี้วาดเสร็จแล้วนะคะกำลังระบายสี
แต่ถ้าบทบาทที่เขาจะไม่ดีกับเราอ่ะ เราต้องรองรับไปรอนะ เราต้องมีรายได้
ไอชี
เราต้องมีเงินที่ที่รองรับชีวิตเรา
ดีนะเรียนมาเรียนไปว่า
มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองมีเงินเก็บเป็นของตัวเอง
อย่าไว้นะครับ
เราจะมารอให้เขาเลี้ยงเราไปตลอดชีวิต
ไม่เอา
ลองคิดดูถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ
โง่แบบนี้ไงยังโนเล่นตลกเรื่อย
เราจะอยู่ได้ไหม
ว่าของทะเลาะมาเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหมือนที่พี่นิดลุกขึ้นมาทำทุกวันเนี่ย บอกกับตัวเองว่า
สามารถเลือกรสได้นะคะดูในคนนี้เขาวาดเก่งมากเลยงั้นก็เกิดกายราชา
ฉันจะทำให้ได้ ฉันจะทำให้ได้
อ้าวไวๆกันหน่อยนะคะ
ฉันจะทำให้ดีที่สุด
ก็เห็นคุกกี้
ฉันจะขายของให้ดี เดี๋ยวทับกัน เดี๋ยวทับกัน เนี่ยอยู่กับลูก
แน่นอนพัฒนาการ
บางทีผู้ชายเขาไปทำงาน บางทีงานไม่มีทำด้วยซ้ำ กลับมาเหนื่อยบ่นสารพัด ก็เลยบอกว่าทำไมฉันไม่มีแฟนดีๆเหมือนเขา กลับมาถึงไม่ต้องบ่นอะไรได้ไหม เออ เห็นมันรกก็ช่วยกันทำ อะไรแบบเนี้ยทุกคน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นในโลกความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้น เนี่ยพี่นิดทำความสะอาดห้องมากกว่าสามรอบในหนึ่งวัน บวกกับการมาทำคลิปขายของ บางทีนี่จะค่ำแล้วการบ้านลูกยังไม่ได้สอนเลย สอนค่ำๆเข้ามาค่อยสอนบางทีเขาก็บอกว่า เขาก็ว่าเราเป็นคนไม่ดี ไม่รู้จักสอนการบ้านลูก ลูกก็ไม่อยากจะทำ บางทีเวลาสอนเขาก็ไม่อยากจะทำ พี่ก็ไม่อยากจะมานั่งเครียด ถ้าพี่โมโหขึ้นมาโกรธมาเนี่ย คือแบบตกโฟเลยทันที แล้วที่สำคัญนะ เราไม่สบายใจ ถ้าเราอธิษฐานจิตได้นะทุกคนเราอยากจะมีแฟนดีๆที่เขาแบบ
Disney Plus Hotstar สตรีมได้เลย
ช่วยเหลือเราได้ทุกอย่าง ต่อให้เขาไม่ได้มีเงินให้เรา
แหม
แค่กำลังใจอ่ะ
สวยดีนะเนี่ยภาพไอติมปาตี
แค่ชม คำชม แค่เออว่าเมียตัวเองดี แค่นั้นนะพี่ก็ดีใจแล้วนะคะทุกคน
ไม่สมควร เชิญค่ะ เสร็จคนที่สอง
พี่นับถือของมงคลค่ะนะคะ
ดีมากสกายเอ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็มหัวพี่อยู่นะคะ
วาดภาพยาวนอนเลยเนี่ย
เราอยากบอกผู้ชายด้วยนะ
คนที่สามนี่วันนี้
อ่ะ ว่าผู้หญิงอ่ะ
ไปกันนะเจ๊เออไอติมองุ่นของเราพร้อม
ที่เขานับถือของมงคลอ่ะเขามีสัจจะวาจาค่ะหนึ่งไม่ผิดไม่ผิดศีลห้า
เสร็จแล้วครับคุณจี๊บ
เชิญวางจ้ะ
ทุกวันนี้ไม่เอาแล้วค่ะนะ
ช้าแต่ชัวร์สามรูปไปเลยวันนี้
ลูกเดียวให้มันรอดกัน
แต่ถ้าวันหนึ่งผู้ชายคนที่เราอยู่ด้วยเราเขาไม่ให้
เอง
ความสามารถมันเยอะก็เลยต้องวาดสาม
เห็นค่าเราเลยเขาไม่ให้เกียรติเราเลยเขาไม่ได้ชื่นชมเขาไม่ได้รัก
เสร็จแล้วจ้า
ในสิ่งที่เราเป็นเลย
วางจากของโล
ถึงเวลามันก็ต้องแยกทางกันไม่ไม่ไม่จากเป็นก็จากตายทุกคน
พูดถึงภาพสักวันจะสวย slender ให้ดู
จริงๆแล้วอ่ะ
แล้วคนที่สาม
มนุษย์คนเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากมาย
แต่ที่รู้ๆสวยสู้คนทำไม่ได้เลยรู้ได้ยังไงให้คนรู้กับ
สำหรับตัวพี่นะ พี่ต้องการความสุข พี่เคยเจอมาหมดแล้ว ทุกปัญหาของครอบครัว
เสร็จแล้วค่ะคุณส้มจี๊ดโบนัสไม่ใช่เรียกร้องนะคะ
โดนแฟน สารพัดจนพี่ว่า
จำชื่อได้แล้วจ้าล้อลิ้วเฮ้ยครูส้มจี๊ดแซวเองมันไม่รู้จักเลย
จนพี่ขอบขอบคุณครูสิตานะ รู้ไหมครูสอนว่าอะไร วันนี้
โอ้ยเองนี่ก็หาเรื่องแกล้งครูตลอดเลย
ให้ทำดีที่สุด กับแฟนที่เราอยู่ด้วยกัน
อย่า
พี่ยังไปบอกแฟนเลยถ้าเขาเขาเขาบอกว่าเราอ่ะไปเข้ากับทางนู่นอะไรเงี้ย
ตาพิเศษเห็นนะ ใช่ไหมผม
เสร็จแล้วจ้า
พี่ยังบอกแฟนเลยว่า
ไอ้สองอี
รู้ไหมถ้าไม่เจอครูนะ
ไอ้โค้
เราได้เลิกกันตั้งแต่
เสร็จแล้ว
โควิดรอบแรกแล้วนะคะ
ลูกเจ้าอย่าเพิ่งไปเชิญวางเลย
เพราะว่า เพราะได้ไปเจอคลิปมหากาพย์ไงเราคิดบวก ครูสอนว่าให้มองข้อดีของเขา
ผิด
แต่บางทีเราก็ชมแฟนไม่เป็นเหมือนกัน
original ไง เชิญวางชะเอิง
เขาก็มีข้อดี เขาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจนป่านนี้นะคะ
ผิดค่ะ
อ่า
ชะเอิงเอิงเอย
แต่เราก็อยากจะทำช่วยเขาให้ได้
ไม่ใช่ค่ะ ชะเอิงเอิง
อยากจะประสบความสำเร็จให้ได้อย่างน้อยหาเงินแบบว่ามีรายได้เข้าบ้าน
โห นึกว่าเล่นโขนกันอยู่หรือไงสนใจพุกกี้หน่อยเชิญส่งภาพได้เลยจ้า
หลากหลายหมื่น จนมีเงินเก็บหลักแสนหลักล้านมันก็ยังดี
ยังจะเล่นอีกอ่ะ
ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลย ถึงวันนี้เราขายได้วันละ
มา นี่คือวาฟเฟิลข้างบนมีไอศครีมและมะนาว
สี่สิบชิ้นห้าสิบชิ้น มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
สตรอเบอรี่และโอโจ้สวยที่สุดในจักรวาลทางช้างเผือก โอ้ยยาวอะไรขนาดนั้นน่ะ
สมมุติว่าเนี่ยเออพี่นับถือองค์พ่อพี่ก็เนี่ยใช่ไหม หนึ่งแหละ
แค่ได้ยินชื่อก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะคุณส้มจ
ต้องถือศีลข้อสามศีลห้า ถึงแม้ศีลีข้อไหนที่มันฆ่าสัตว์อาจจะทำไม่ได้
ด น่ารักนะ มาสู้ภาพวาดประกวด
เอามันก็มีบ้างต้องตียุงต้องฆ่ามดอะแต่นั่นก็บาปนะ
ลองโอ้ย
แต่เราอ่ะก็สามารถขอพรท่านได้แต่ศีลศีลข้อหนึ่งคือเราเคยเจอกับตัวเองอ่ะ
ยังเห็นกันไม่ชัดไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยนะคะ แม่กินเจ๊แป้งใครๆก็รู้ดี
ศีลข้อสาม ถ้าเราไปเผลอคิดนอกใจอะไรตรงเนี้ยขอพรอะไรไม่เห็นผลเลยบอกไว้เลยค่ะนะ
อันนี้วาดรูปปลานิลเหรอคะ
ถ้าใครเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะถ้าคุณอยากขายดีขายปัง
ลอกยังไงเป็นปลานิลค่ะนี่ปลาไทยากิแต่ว่าต้องใส่วาซาบิ
แล้วคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านไม่ให้คุณนะ ถ้าเราผิดผิดศีลข้อสามปุ๊บนี่ ขออะไรท่านก็ไม่ให้
ที่พวกคุณเห็นอยู่นั้นคือไอติมโคนแก้วและตู้
ถ้าสมมติมีใจแบบสงบสุขมีความสุข
ตู้วาดมาเพื่ออะไร
ไม่รักตัวเอง ไม่ไป
ใส่ไอติมไง
โอ้ยมันต้องเป็นตู้แช่แข็งนี่มันตู้ไม้
ทำให้ใจตัวเองเป็นทุกข์
หลบไปหัวโชว์บ้า
ต่อให้คุณขอพรเท่าไหร่คุณก็ได้ อธิษฐานจิตอะไรได้ได้
หลายคนสงสัยนี่คือไอติมอะไร นี่คือไอติมอุ่นงา
อุ่นนะ
นั่งตรงแล้วมันก็นั่นเนาะพี่เนาะ
อาอุ่นไง
โอ้ยวันนี้ไปเล่นตรงนู้นเลยครับกองทรายรออยู่
กระท้อนออกไปมากินบ่เบิดนะคะ
ไอติมฟันทอง วันนี้จะเป็นวันวันไหนกันหรอเนี่ยไอติมตั้งสามแบบเลยนะ
จริงๆเขาอัดคลิปแป๊บๆเดียว ทำไมต้องอัดคลิปเอาทุกคนเพราะว่า
สามแบบจะมาสู้สี่แบบของข้าได้ยังไง
พี่นิดอะ ไอเขาเอิ้นนี่อย่าง
งั้นข้าก็ต้องถอยไปดิ
ไลฟ์สดไลฟ์ไม่ได้ โดนปิดนะคะ ทุกวันนี้ก็เลยต้องทำคลิป
ภาพแรกลองให้เป็นมิกกี้เมาส์ก็แล้วกัน
สวยไม่สวยก็ทำ
อันที่สองไอติมโคนช็อกโกแลตกับกาแฟ two in one
แม่ค้าใจดีนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นชาเขียวอันนี้ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ค้าน่ารักค่ะนะคะ มีเสน่ห์ด้วยนะคะใครเห็นก็หลงใครเห็นก็สนับสนุนใครเห็นก็อยากจะซื้อสินค้ากับพี่ค่ะนะ
โอ้ ยเยอะแยะไปหมดไปไม่รู้จะไม่ได้หรอกออกไป ไม่พูดต้องสองข้าก็จำไม่ได้ข้าจะ
เอ้า ใส่ภาษาด้านดีให้กับตัวเอง ใส่เยอะๆนะคะ ฉันยิ่งใหญ่ได้ ฉันประสบความสำเร็จได้
ร้านพิซซ่าขายไอติมหวานชื่นใจถ้าอร่อยก็กิน
ฉันทำได้ฉันขายดี ฉันทำได้ ฉันขายได้
ไม่อร่อยก็ทิ้งไปเอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
เขาชอบค่ะ
แล้วใครจะมาซื้อ
อืมนะคะ วันนี้พี่นิดก็ขอจบคลิปแค่นี้นะ
ทั้งจักรวาลหากินได้ที่เดียวคือร้านที่ทั้งเอเลี่ยนอุลตร้าแมนมนุษย์ต่างดาวก็ยังมากิน
เดี๋ยวพาลูกทำการบ้านของค่ำแล้ว บ๊ายบาย
โอ้ยเอาอีกแล้ว